สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่โอสวัสดีแอดมิน
สวัสดีจ้า
ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
เออ ครับผม <laughs>
พี่ตั้มวันนี้บรรยากาศด้านหน้าศาลเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
เออ หน้าศาลเหรอ ก็
ได้
ไอยูทูบเบอร์สายเปรี้ยวๆก็ไม่มีนะ ก็จะมีแต่ชาวเอ่อยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวบ้านเนี่ย ไม่กี่คนหรอกไม่กี่คน ส่วนในป้าเธอก็มานั่งแสมแพมน่าจะดีใจนะผัวเกมแน่ มานั่งเนี่ยมานั่ง
<chuckles>
เห็นว่ามันมานั่งไลฟ์อยู่หน้าศาลน่ะแต่ผมไม่ได้เดินไปดูนะเพราะเพราะว่าป้าเถอะผมไม่อยากเห็นหน้าเออประมาณนี้แหละ
เออฮะ
แต่
ผมเห็นใน
อ่าแล้ว
แต่ที่ผมมอง
คลิปแกนั่งปั้นจิ้มปั้นจิ้มอยู่ครับผมพี่ตั้มต่อเลยครับ
อ๋อเขาดีใจไง เขาดีใจไงผัวเกมแน่ผัวโดนแน่ดีใจได้ผัวใหม่แน่
เออ
<laughs> เพราะตอนตอนเช้าไป
<chuckles>
ตอนเช้าไปผมเห็นอยู่นะว่าไอ้พวยเนี่ยเขาเขาเดินล่อนไปล่อนมาแบบ คือไม่เป็นสุขอะนะแล้วก็หลังจากที่ที่ถามจากคนที่อยู่ข้างในเนี่ย ทั้งสองวันเนี่ยคือพวยหน้าตาเครียดมากเลย
อือหือ
เครียดเครียดนะฮะ
อืม
ก็
แล้วมัน
เท่าที่
มันได้นั่งคุยกับทนายบ้างไหมทนายได้คุยกับสมเกิดบ้างไหมตั้มเห็นไหมว่าเขาอยู่ด้วยกันไหมธรรมดาทำคดีทนายกับจำเลยนั่งอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่เขาเขาอยู่ด้วยกันแต่แต่ผมไม่เห็นเขาอยู่ด้วยกัน แต่เอ่อลุงลุงอัดเนี่ยจะเห็น เพราะว่าลุงอัดเนี่ยตอนลงมาลุงอัดเขาก็เดินเข้าไปคุยกับพวยนะแต่ว่าพวยอ่ะเขาพูด
อืม
อยู่ข้าง
ว่าเขาจะไปกินข้าวเขาไม่สะดวก <laughs> จริง
โอ
นะฮะแต่ว่า
้
อ่าทางเกิบเนี่ย เกิบเขาจะให้พวยรับคนเดียว ทีนี้ว่า
อืม
เออมันมันเป็นไปไม่ได้นะจากจากจากเอ่อที่ที่ลุงอัดเขาบอกอะเรื่องกฎหมายผมก็ไม่รู้หรอกนะ
ครับ
เออเขาจะให้พวยรับคนเดียวแต่จริงๆแล้วมันมันร่วมกันอะมันโดนโดนยังไงก็โดนหมด
อืม
อืมโดน
ที่
ใช่ใช่
มากโดนน้อยว่ากันไป
เท่าที่ลุงอัดบอกว่าคือปิดปิดเกมแล้วนะวันที่แปดน่าจะเป็นวันสุดท้ายแหละลุงอัดก็จะมามาอีกเที่ยวหนึ่งนะเป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเอ่ออะไรร่วมนะพยานหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง
ปอต ปอสเขาจะมาสำรวจเหมือนกับสรุปคดีไหมฝั่งโจทก์สรุป
น่าน่า
อือหือ
คดี
จะน่าจะครับ
อืมวันวัน
ผมก็ลืมไปแล้วแกแกพูดมานะแล้วก็เอ่อประมาณปลายเดือนนะพี่พี่โหไปปลายเดือน
วันอังคาร
อืม
มีนานี่แหละนะรู้รู้ผลคงไม่ยืดยาวหรอกนะยังไงก็ไม่รอด
เอ่อผม
อย่า
อืม
พี่ตั้มผมทราบมาว่าพี่พี่แอบคุยกันมันจะมีบทลงโทษกับทางหัวหน้าป่าไม้ไหม
ฮะ เหรอ
อันเนี้ยผมแว่วๆมามันจะมีไหม
เออ
เหรอ
พี่อืม
อันเนี้ยจะมีไหม
อันนี้อันนี้ผม
ผมได้ยิน
จะมี
ผมผมไม่ผมไม่รู้นะแต่ว่า
อือหือ
คนมีมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ครับ
นะซึ่งก็ มายืนคุยอ่ะนะแกก็
อือฮึ
แต่ผมไม่บอกนะเป็นใครนะแกก็มายืนคุยอยู่เลย
ได้ได้ครับได้ครับพี่
อ่าฮะฮะ
เออเพราะว่าแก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 ก็ไม่ให้บอกด้วยนะผมก็
ครับครับ
อือฮึ
พูดไม่ได้ด้วยนะประมาณนี้แหละ
ได้ได้พี่อ่าเอาเอาคร่าวๆก็ได้พี่ว่ามันจะมี
อืมมันมันมัน
feedback กลับไปหาทางไอ้หัวหน้าป่าไม้คนนั้นไหมครับพี่ที่มาเป็นพยานให้ฝ่ายจำเลย
มีแน่ มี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 แน่นอนมีแน่นอน
อืม อ่าเพราะฉะนั้น
นะฮะมีมีมีแน่นอน
พวกเราก็สบายใจครับพี่ตั้มแค่นี้เราเราได้ยินแค่นี้เราก็ happy แล้วว่าอย่างน้อยคือ ใครที่มันเข้าข้างคนผิดเนี่ย มันก็สมควรได้รับโทษอืม
ใช่ใช่ คือคือคือไอ้ตัวเนี้ยใครที่อยู่ร่วมกับมันซวยหมดทุกตัวแหละมีใครบ้างไม่ซวยไอ้ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวซวยเนี่ย
<chuckles> อืม
อืม งั้นก็
ดูดูดูอย่างลุงลุงชอยังโดนเลยลุงชอเนี่ยลุงชออวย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 เนี่ย
อืม อืม
แกยังโดนเลยใครอยู่กับมันอะซวยหมดอ่ะ
เออ
อ้าวแล้ววันนี้พี่ตั้มได้
ลุงชอนะ
อืม
ชอผู้พันเหรอ
ได้รู้ข่าวหรือยังครับว่าโจทก์พี่อะรับหมายไปอีกสองใบแล้วนะครับพี่ตั้ม
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อโอเค
รู้แล้วเพราะรู้รู้เพราะอะไรไหมมันโชว์ไงมันโชว์ไง
ฮะ <laughs>
กลัวทำไมอ่ะกลัวทำไมกลัวทำไม
เออ <laughs>
เออคือคือคนที่เขายื่นเนี่ยเรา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 ก็คุยกันแล้วแหละทีนี้ว่าเดี๋ยววันวันที่สิบสี่เนี่ยมันจะต้องมาที่อุดรนะมามามาที่อุดรอีกอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อมีต่อที่เพชรบุรีอีกนะไอไอตัวนี้คือคือ
อือฮึ อืม อืม
อืม
คืออันนี้มันมันเข้าข้อเต็มเต็มผมนั่นแหละเป็นคนส่งส่งเอ่อคลิปที่มันที่มันฉะไปให้เขาเองนะเพราะว่า
อืม อืม
อืม
เออ
อยากจะตอกย้ำอ่ะเวลามันดูช่องพี่โหมันจะได้แบบตื่นเต้นหน่อยไอตัวเนี้ย
อืม
อื
เออปากดีมันปากดีเดี๋ยวมาเจอผมที่อุดรอีกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเจออีกไอเนี่ย
อ่าใช่เพราะว่าเห็น
ม
เออ
เห็นเอ่อเห็นพี่ตั้มไลฟ์ว่าเดี๋ยวอ่าเป้าหมายต่อไปนี่คือบ้านเฮียเปียกใช่ไหมครับ
ใช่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 บ้านดีเปียกเป้าหมายต่อไปเพราะเพราะว่าเออปากดีจัดไอไอตัวเนี้ยด่าไปทั่วด่าไปทั่วไม่ต้องกลัวสมใจอยากมันแน่
อืม อืม อืม
แล้วเขาสลักหลังไว้เรียบร้อยแล้วไง
พี่ตั้มแล้วอย่างนี้กระเช้าจะมาไหมงวดเนี้ย
อ๋อ
คิด
ไหว้
ไม่ไม่ไม่
ว่ากระเช้า
สวย
ไม่มีทาง
จะมา
กระเช้าไหม
ไม่มีทาง
ไหมงวดเนี้ย
อืม
มามาแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่มันด่าไม่ว่ามันด่าใครอ่ะมันด่าใครกันแล้วแต่มันมุดไปมันด่าลุงอัดมันมุดแชทไปเขาไม่เล่นด้วยมัน
อือฮึ อือฮึ โอ้
เออ
ด่าพี่ฟ้ามันมุดแชทไปพี่ฟ้าส่งส่งข้อความมาเต็มไปหมดเลยดูข้อความมาโอ้โหมันมันมันหน้าด้านเลยตัวเนี้ย
อ๋อ
อืม
ทีนี้เขาเขาไม่เล่น
เออ
เออ
ด้วยเขาไม่เล่นด้วย
พี่ตั้มแล้วในกรณีที่มันแอบอ้างชื่อลุงอัดอะในเคสนั้นอะลุงอัดมี feedback ยังไงบ้างอะครับพี่
อืม คือคือวันวันนั้นวันนั้นที่ดูพนมเขาก็ดูเขาดูพอดูปุ๊บ
อือฮึ
มันแอบอ้างผมก็ยังไม่เข้าไปดูคลิปมันนะผมเพิ่งไปดูย้อนหลัง
อือฮึครับผม
แล้วพนมเขาโทรไปหาลูกอัดทันทีเลยลุงอัดบอกโอ้โหไอ้ตัวนี้คือเขาเกลียดมันน่ะเกลียดมันมากอ่ะเขาพูดว่าถ้าเจอจะเตะหน้าด้วยซ้ำไปตัวเนี้ยแล้วมันเป็นตุเป็นตาว่ามันคุยกับเขาแต่จริงๆมันไม่ได้คุยนะมันคุยคนเดียว
โอ้โห อืม <chuckles>
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวมโนหลอนหลอน
อืมที่หลังไม่ขายให้แล้วนะถ้าอาการเป็นอย่างเงี้ยพี่ฝากบอกด้วย
<laughs> เออผมบอกแล้วชิรุชิรุว่าอย่าไปให้มันผมบอกชิรุอย่าไปให้มัน
<laughs> อืม
เนี่ยพอมันเล่นแล้วมันก็หลอนเนี่ยแล้วมันก็มากัดไปทั่วเนี่ย
<chuckles> อืม
อืม
เหมือนหมาบ้าก็ทุกวัน
โอเคนะขอขอบพระคุณทุกท่านนะเดี๋ยวผมขับรถไปัอุดรต่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
คร บ ครับยังไงขอบ
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ขอบขอบคุณ
จ้าตั้มขอบคุณ
โอเคครับ
พี่ตั้ม
มาก
ขอบคุณ
มากๆครับ
เอฟซีพี่
มากครับพี่ตั้ม
จ้า
โหระพาด้วยครับขอบคุณพี่โหระพาขอบคุณชิรุขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณตั้มเช่นกันจ้า
และพี่อีกคนหนึ่งเขาชื่ออะไรไม่รู้ผมผมขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณครับ
พี่โมดพี่
ครับ
พี่โมด
โมดครับครับ
อ่าพี่โมดสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โมดครับ ครับผม
จ้า